สวัสดีครับวันนี้พวกเราภูมิพับจีนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ UTECH นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าจอตัวใหม่ของ Zowie XL2566K จะดีกว่าจอตัวเก่าแค่ไหนนะครับไปดูกันเลยครับใครจะคมกว่ากัน
กติกาการแข่งขันให้ผู้เล่นแบ่งเป็น 2 ทีม ได้แก่ แก๊งลังสิตและแก๊งนครปฐมสลับกันเล่นระหว่างจอ 240Hz และจอ 360Hz ทั้งหมด 3 แมตช์ทีมไหน kill ได้ถึง 50 kill ก่อน หรือ kill มากกว่าจนเวลาหมดจะเป็นฝ่ายชนะ
สวยโว้ย
หมดแล้วจริงอ่ะ ได้จอดีแบบหมดแล้วจริงอ่ะ
เห็นยังไงอ่ะ
โอ้โหแค่หัว
ดีกว่าอยู่แล้ว
ไม่เอาจริง ขวาพี่
ต้องลง
หัวแตกทัน เฮ้ยมันซ้อนกัน
มันลุมไงพี่
ไม่ไหวว่ะ
มันต้องอย่างนั้น
ไม่ไหวครับเราหรอกว่ะ
กลางรถ
ไม่ไหวไม่ไหว
เอ้าตายเหรอ ค้างค้าง
เอ้ยดามันยิงขากูไปน้อง
นี่เดินแรงแก๊งหก
จอก็แรงแรงเดียว
เฮ้ยเจ็บเหี้ยเลยไม่เต็ม เจ็บมากไอ้นั้น เออ เจ็บเจ็บเจ็บแล้ว
เว้ย โอ้
โดนสอบเข้าไปบ่อย
โหยังไม่เห็นตัวเลย
ไอ้อยู่กู โอ้ยสวนหัวไปแล้วไอ้ดันสวนหัวไปแล้ว
เออหลังแล้วติด
สวย
จอมาแรงกว่าอยู่นี่
บอกว่าตัวนึง
เฮ้ยไอ้บุ๊กนอนอยู่
ตายตายตาย
โอ้ไม่เห็นกูอีกไอ้เหี้ยจอมันดีเกิน
เห็นก่อนเหรอ
เออ
โอ้
ตาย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 กูจะขึ้นไปหล่อๆอยู่แล้ว อีกตัวนึงตัวนึง
เฮ้ยไม่อยู่ควันในโบส
แล้วกูเท
บ้า
เฮ้ยหัวแตกปะด่ะ เอาไม่มีกูโดนได้ไงเนี่ย
เก็บอะไรเก็บอะไรเก็บลอต้าขึ้นมือไปแล้วเฮ้ย ส่งกูเวอร์จัด ส่งกูเวอร์จัด มันแอบไปเปลี่ยนจอมา โอ้โหโดนเนตเฮ้ยไม่ทันหรอก15
โดน
วิ แอบเลย
อะ เล่นสามแล้วตียังแอบอีกเหรอ
ไอ้พวกไฟก่อน โอ้โหไม่เห็นกูก่อนนะ
โดดยิงแม่งเลย
ตอนนี้ผมเป็น XL 25 OK บ้าง เดี๋ยวผมจะเอาคืนให้ดู
มาดิ
โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูแม่งโกรธตัวเลยว่ะ
มาดิ
มาดิ จอดีกว่าครับ
โอ้โหไม่ได้ยินว่ะมีฟังแล้วเนี่ยนะ
มาเลยครับ
เอาดิโอ๊ต ไอ้โอ๊ตเปลี่ยนจอไวเกิน
ได้ได้ได้เฮ้ย
360ไง จะเห็นก่อนอยู่แล้ว
เอาไม่ลงอ่ะไอ้สัตว์ไม่ตัวตึงว่ะ สวยร้านสวยอ้าว
เอา
ไม่ใช่จะมันห่วงหน้า
นี่ไงพี่จัดให้เขาเต้ เฮ้ย
เอาเร็วมาก
ปืนเร็วกูอ่ะเนี่ยมันยิงเร็วมากอ่ะไม่ยิงก่อนมันหันสวนเลยอ่ะ
จอเร็วมาก มาดิจอกูเร็วมาก
เวอร์จัดเพื่อน
โอ้ยนี่
เฮ้ยแม่ง
มันเจ็บแล้วอยู่ตรงศพกู
ไอ้ดันไอ้อยู่ป้อมอยู่ป้อมปืนป้อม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 ยำ สวยน้อง
เฮ้ย
ถือว่าไม่ผิดหวัง
เอาดิ
เฮ้ย
โอ๊ต
กูมันเอาปืนเล่นไปแล้ว
ไม่ดี ไม่มีแพ้
มาดิเดี๋ยวผมส่งอ่ะเฮ้ยไม่มีตัวกู
เฮ้ย เจอกูหน่อยแล้วแหละ
ปืนอะไรอ่ะ
ปืนอะไรอ่ะ
ยิงโคตรแรง
เฮ้ยล่ะ เฮ้ยเก่งกับเสียงเนี่ยไม่ได้ยินเลยมันยืนทันไม่ได้ยินเลยวะ เฮ้ย ปืนไม่ทันจะสู้เหรอ
ปืนอะไรโคตร
เป็นที่360ก็ไม่สู้อ่ะ
ย้อนอยู่
โอ้ เจ๊ปืนมันโคตรแรงอ่ะ
แพ้ไม่ได้แพ้ไม่ได้
โอ้ยปืนมันขับไม่ได้ว่ะ
ปืนอะไรอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันไม่โดนหัวเหรอวะเมื่อกี้ไม่โดนหัวเหรอวะ
หัวหายเลยอ่ะ
มาเลย
เออ เอาเว้ย
ก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็ได้มาเปลี่ยนเป็น360 เฮิร์ตซ์ทั้งสองฝั่งครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใครคมกว่ากันครับ
เราจริงไรทันโชว์ของหน่อยว่ะ
ไปซ้ายซ้าย
ตอนนี้360 4เครื่องนะ
อะไรอ่ะ
นี่ไง สายหนึ่ง
แกเลี้ยงน้ำด้วย
ฮะ
แกเลี้ยงน้ำไอ้นอนอยู่ตกมวยบอส
เออที่โกงที่โกงไง
อุ้ย
โดนโดนโดน
ไอ้เจ็บมากไอ้บอส กล่อง
เฮ้ยนอนอยู่นอนอยู่หมากู
ไอ้หมู
เฮ้ยแม็กหมดไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้สัตว์เลย ชนะแน่ๆเมื่อกี้
เฮ้ยเว้ย
ไอ้ซ้ายกู
เฮ้ย
มาดิ
เร็วมาก
ไอ้ทันต้องเข้ามาจริงแล้วนะ
ไอ้เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากกูเลย
เฮ้ยยังหัวหน้ามึงสวนหัวอยู่หน้าที่หลอดโอ้ยเรื่องหน้าดีว่ะ นี่ไกลหน่อย โอ้ นี่ปืนตัวร้ายจัดอะปืนเนี้ย ไม่ร้ายของไอ้ทันนี่ปืนก่อน
เกิดขวากู
เป็นตัวร้ายเหรอ
โอ้ปืนทำไม่ลงจริง
เยี่ยบอสแม่บอสบอส
ฮะ มาดิ เหี้ยมันแบบเหี้ย
แล้วแต่บอสพอพี่
มีเขาแหละ
โอ้ยเยี่ยไม่ทะลุเป้าไปเลยว่ะ โอ้เจ็บยัง หมดเวลาแล้วพี่ ตึงไงโว้ ปืนเดียวแม่งเก็บไปเกือบ10
ทีมที่ชนะครั้งนี้ได้แก่ทีมนครปฐมโบ๊ทฟุก และท็อปคิว thanawatth TH ยิงไป 69 kill โบ๊ทและฟุกยิงไป 64 kill ทันเดอร์ยิงไป 56 kill เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของน้องๆนักกีฬากันสักเล็กน้อยนะครับผมว่าใช้จอ Zowie XL 2566K แล้วมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง มีผลมากน้อยแตกต่างกันขนาดไหน
สำหรับผมมันต่างแค่นิดเดียวเพราะว่า 240 มันก็แรงแล้วแต่ว่า 360 มันจะแรงกว่าแต่ว่ามันก็แล้วแต่ตาคนละกันผมว่า
ด้วยการ peek หรือว่ามุมเล็กๆเนี่ยมันทำให้เราได้เปรียบเรื่องการยิงก่อนครับชุดแรกแล้วก็ได้ปาดชุด2ก็เขาก็ตายไปครับรู้สึกว่าภาพมันลื่นมากเลยครับ
เมื่อกี้ก็รู้สึกว่าจอแบบว่าคมแบบว่ามองง่ายขึ้นครับ ภาพชัดมากแล้วก็สีสวยมาก
รู้สึกว่ามันจะภาพมันจะชัดขึ้นครับ แล้วก็สีมันก็จะดูแบบอิ่มตัวมันสีแบบส้มๆหน่อย ดีนะครับสำหรับการเอาไปใช้แข่งเพราะว่าบางบ้านบางมุมเนี่ยนะครับ มันมีที่มืดที่อะไรอย่างนี้ Black Equalizer ก็ช่วยได้เยอะ
Diag Plus ตัวนี้อยู่บน Panel TN ผมรู้สึกว่ามันดีกว่าตัวเก่ามากๆเลยครับ
ก็สำหรับ Color White Bar นะครับก็เอาไว้ปรับพวกสีส้มให้มันส้มขึ้นหรือว่าให้มันแบบเป็นสีปกติแต่ถ้าผมก็คือปรับประมาณที่ 10 แล้วกันหรือไม่ก็ 9 ให้มันส้มแล้วก็เห็นศัตรูได้ง่ายขึ้นครับ
ปกติผมชอบใช้จอ Zowie อยู่แล้วครับ เพราะว่ามี XL Setting to Share ไว้สำหรับย้ายเครื่อง หรือว่าสับเปลี่ยนจอได้ง่ายมากครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้สำหรับแกะมาเล่น EP พิเศษนะครับผมก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ Purple Mood หรือแกะม่วงนั่นเองครับทุกช่องทางเลยครับทางบนโซเชียลมีเดียครับผม สวัสดีครับ
เฮ้ยมันเก่งกับเสียงไอ้เหี้ยไม่ได้ยินเลยมันยืนทันไม่ได้ยินเลยวะหาดิ
เร็วมาก
ไอ้ทันต้องมาจริงแล้วนะไอ้สัส
เพื่อนนะ
ไม่ดีไม่ดี
ตอนนี้ก่อนครับ